โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ build a boat นะครับนี่แรกครับนี่ก็ นี่กดเข้าไปครับ จากนั้น อันนี้ผมจะบอกกันว่ามันมีสองทางเลือกนะครับแล้วแต่คนชอบไหน อันนี้คือแบบ วางสคริปต์แล้วก็กดได้เลยส่วนอันนี้เป็นการสร้างสคริปต์ก็คือมันจะอยู่ตรงแถบด้านล่างนี้นะครับนี่ ไฟล์ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ครับตั้งชื่อแบบง่ายๆก็ชื่อว่า build a boat ก็ได้ครับ build a boat Auto Farm อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่สคริปต์เข้าไป นี่สคริปต์นะ นี่ครับนี่ต้องกด นี่แล้วก็วางครับแป๊บหนึ่ง นี่วางครับนี่เนี่ยสคริปต์อันนี้นะ แขนตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เวลานะ หรือไม่เป็นไรก็ได้นะครับโอเคนะครับ ก็คนไหนที่อยากได้สคริปต์อันนี้นะครับ ก็อาจจะได้พิมพ์นานนะแต่บางคนไม่ต้องพิมพ์นานนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง หรือจะไปคัดลอกในแอปหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับโอเคนะครับเสร็จสิ้นมาแล้วก็กด E X E X cut นะครับแล้วจากนั้นก็กดไป แล้วจากนั้นมันก็จะมีนี่มาเป็นไงล่ะ วิธีการกดเบรกตัวนี้กันนี่ทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยกดโค้ดเลยนะครับ นี่จะไม่บังหน้าจอแล้ว อันนี้ก็หน้าบังจอนะ นี่คือ Auto Farm นะครับ ให้กดอันแรกนะอันนี้ก็เป็น skin นะครับ เดี๋ยวผมขอมาตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะลองเป็น frog ดูนะครับ นี่อ่ะ นี่เป็นไง โคตรเท่โคตรเท่ กระโดดได้ด้วยนะโคตรเร็วอ่ะ ไหนลองเป็นไก่หน่อยดิ Chicken เฮ้ย เอ้ยมีเพนกวินเนี่ยชอบเพนกวินเงี้ยเพนกวิน เฮ้ยแต่เพนกวินเล็กกว่าตัวอื่นเลย อุ้ยเฮ้ยแต่กระโดดสูงเฮ้ยดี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  โอเคนะครับ ไปกันต่อไปเลย teleport นี้ก็จะเป็น เฮ้ย โอ้ โอ้ ไหนลองว้าไปหาสีเขียวดิ เฮ้ย สีเขียวไปแล้ว อาบู โอเคเอา เบคอน วิว <laughs> กดอู เดี๋ยวตอนนี้อยู่ทีมอะไรเนี่ย เฮ้ยตอนนี้อยู่ทีมอะไรวะ XD เว้ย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  โอเคแล้วไปต่อไปเลยไปต่อไปเลย นี่เป็นช็อปนะครับนี่จะเป็นนี่
เป็นเหตุ
อะไรนะ buy chest โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างครับต่อไปนะ อันนี้ทีครับ นี่ครับเดี๋ยวอันนี้เป็นทีมอะไรทีมน้ำเงินน้ำเงินนี่น้ำเงิน แค่นี้ครับ อ้าว อุ้ย อย่าเหลือเยอะอันนี้ก็จะเป็น เดินเลยไม่รู้เดินได้ป่ะไหนลองเดินดิ โอ้เดินช้า เฮ้ย มี no water damage ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเดี๋ยว เจ็บ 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 เฮ้ย ว้าวสุดยอดไปเลยครับ สุดยอดไปเลยครับเดินไปเลยวิ่ง ยังไงก็โยนไม่โดนอยู่ดี เนี่ยมาถึงอันสุดท้ายแล้วที่ผมก็เลยว่า ทุกคนน่าจะไม่รู้นะคะว่ามันต้องกดตรงไหน นี่กดอันแรกตรงนี้นะให้กดอันแรกตรงนี้นะมันชื่อว่า Twin Farm นะครับ กดไปปุ๊บดูครับดูครับ ก็เป็นคลิปอย่างนี้แหละครับมันก็จะบินไปเรื่อยๆแล้วบางทีมันอาจจะชนได้ด้วยแหละ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะมันเป็นคลิปปุ๊บมันก็เอาอย่างนี้แหละ แต่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ไม่สิ <laughs> แล้วผมจะเอานี่ ต่อไปนะครับ ผมจะลองเอาต่อไปแฟตฟานะครับดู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  ดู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  เป็นไงครับบูเป็นไงครับ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ยได้ของทองไปด้วย ก็ถือเป็น auto farm ที่ดีนะครับโอเคครับ นี่โอ้โหได้มันโคตรเยอะเลยดีกว่า มากันนะครับคลิปสุดท้ายผมจะใช้อันนี้แหละ อ๋อ โอเค บอมลังใหม่สิ มันยังโดนอยู่ดีนะครับ งั้นเดี๋ยวรอตายเลยนะครับโอเคจะตายแล้วตาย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  ตายเลยตายเลย ไม่ตายเหรอ เฮ้ย เอาจริง เฮ้ย เอาว่ะไม่ตาย โคตรดี โอเคนะครับ นี่ ปิดประตู ปิดเข้าไป แล้วได้กระเป๋าทองด้วย โอเค แล้วจัดไปนะครับ เย้ อันนั้น แล้วคลิปแบบนี้ที่ผมจะใช้น้ำนี่แฟตทีนี้ โอ้โห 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 โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเราจะมาสอนกันเนี่ยครับ คลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปเลยครับ บายครับ อุ้ย อะไร